เดี๋ยวผมจะลองรับ damage จากเจ้าชิกิพี่ใช่ไหม ก็มันเป็นไก่ ไก่ธรรมดาที่แบบไม่มีพิษภัยอะไรหรอกตามปกตินะ ผมจะลองรับ damage เขาดูนะ ตีป่ะ ปัง เมื่อกี้ขึ้น 840 840 คือช็อตเดียวอะ ทำเอาเกราะเนาะเกราะป้องกันของผมอะหายไปเลย ภายในการโจมตีแค่ช็อตเดียว ถูกปะเพราะว่า ตอนเราเล่นไปเรื่อยๆอะมันจะมีเกราะเนาะเกราะสามเหลี่ยมเนี่ยไอ้เกราะเนี้ยมันจะช่วยซึมซับ damage ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย damage ที่ไอ้เกราะเนี้ยมันสามารถซึมซับได้มันแค่ร้อยกว่าเท่านั้นเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนั่นหมายความว่าถ้าโดน 840 เนี่ยมันจะหายไปเลยในทันที แต่ว่า เวลาเขาคำนวณ damage อ่ะภายในการโจมตีแค่ทีเดียวเนาะ damage ที่มันเข้าไปในเกราะ แล้วมันเกินเนี่ยภายในการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะไม่เข้ามาในเลือดนั่นหมายความว่าโอเค หลังจากเนี้ยไม่ว่าผมจะโดนอะไรโจมตีเนาะผมอาจจะโดนเจ้าแมมโมเลสโจมตีก็ได้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู โจมตีมาทีหนึ่งเดี๋ยวไม่ใช่พายุไม่ใช่พายุเอาอะไรอย่างอื่น โอเคเห็นปะผมจะ tank damage ได้หนึ่งทีฟรีๆเมื่อกี้ damage มันขึ้นประมาณ 2,000 3,000 ถูกปะ ผมจะสามารถ tank damage ได้หนึ่งครั้งฟรีๆ จากการทำงานของเจ้า Common Shield ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็จะโดน damage แบบเต็มๆแล้ว โอเคอันนี้คือวิธีการคิด damage นะ damage จากการโจมตีภายในหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะไม่ทะลุเข้ามา ในเลือดแล้วทีนี้เนี่ยผมก็พยายามที่จะสู้ที่จะเล่นไปทั้งอย่างเงี้ยในการโจมตีแค่หนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถฆ่าผมได้ละ ถ้าไอ้แพนกูเลตเนี่ยมันไล่ arrow ใส่ผมเนี่ยแล้วมันมีหลายช็อตมากถูกปะผมก็โดน combo เดียวตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันตีหลายๆทีรัวๆถูกปะ มันก็ต้องพยายามเล่นไปทั้งอย่างนี้นะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ ในโลกแห่ง Pal ตอนนี้เนี่ย damage เขาทำแบบดวลกันเนี่ยมันแบบเป็นหลักพัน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 ทั้งนั้นเลย และการที่ตัวละครโง่ๆสักตัวหนึ่งเนี่ยมาถือหน้ามงหน้าไม้ถือธนูเอาไปยิงพอที่ damage 100กว่าเนี่ยมันคงจะไม่ใช่ถูกปะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะต้อง เลี้ยงพอลเอาไว้สู้กับพอลนะอันนี้คือสิ่งที่ผมสามารถทำได้นะผมจะไม่สู้กับพอลด้วยตัวเองนะผมจะได้ให้พอลสู้กัน ตอนนี้ผมโดน raid แล้วใช่ไหม โอเคช่วยหน่อยช่วยหน่อยลูก มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วเมื่อกี้มันอะไรมันมาจากไหนงงไปหมดแล้วเนี่ย ช่างมาเถอะเอาเป็นว่า ผมจะต้องพึ่งพาการต่อสู้ระหว่าง Pal ด้วยกันเองนะตัวละครของเราเนี่ย damage มันแบบมันคิดติ๋วมากเลยเมื่อเทียบกับ โลก Pal อันกว้างใหญ่ถูกป่ะเราทำ damage จากหน้าไม้แค่ประมาณ 200-300 เงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้า Pal ด้วยกันเองเนี่ยมันสามารถทำ damage ด้วยกันเป็นพันๆถูกป่ะเพราะงั้นเนี่ยผมก็ต้องใช้ Pal เป็นอาวุธแทนละอันนี้คือรูปแบบการต่อสู้คร่าวๆนะเพราะงั้นเนี่ยตอนที่ผมออกลุยออกผจญภัยที่โลกภายนอกก่อนที่จะมาวันนี้นะผมไม่ได้อัดนะก็คือผมจะพยายามใช้งาน Pal ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในการ ต่อสู้ในทุก fight เลยอ่ะ หนึ่งในตัวละคร Pal ที่ผมใช้งานมากที่สุดก็คือเจ้าเมลปาก้านะ เมลปาก้าเป็นสัตว์พาหนะในระยะหลังๆถ้าเรา research ไปเรื่อยๆนะเราสามารถที่จะสร้าง อานเอาไว้ขี่เจ้าเมลปาก้าได้ทีนี้เนี่ยผมมีเมลปาก้าอยู่ตัวหนึ่งที่ status ของมันน่าสนใจมากเลยนะ มันวิ่งเร็วตัวนี้มันวิ่งเร็วมันมี Swift ก็คือมันจะเพิ่ม ความสามารถในการ เขาเรียกว่าอะไรความสามารถในการวิ่ง 30% อะไรอย่างนี้เนอะ มันเป็น passive skill ติดตัว ก็คือผมรักเจ้าเมลปาก้าตัวนี้มากเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อในภายหลังนะ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้งานนางก็คือผมจะเอาไว้ขี่แล้วก็ ตะเวนไปทั่วเพราะว่าถ้าผมอยู่หลังเมลปาก้าตัวนี้เนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากวูดวูดวูดแป๊บเดียวก็ไปถึงจุดหมายและแทนที่จะต้องให้ตัวละครวิ่งธรรมดาถูกไหม แล้วหลังจากที่เราขี่ เจ้าเมลปาก้าเนาะสิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นทักษะการโจมตี กด E ใช่ไหมในการ ใช้ทักษะการโจมตี Air Cannon เนาะ ปิ้ว เห็น damage ที่เจ้าเมลปาก้าของผมทำไหม <laughs> โอเค <laughs> เมื่อกี้เมลปาก้าของผมเนี่ย ทำ damage 2,300 ในการใช้ Air Cannon ถูกปะแล้วมันไปโดนเจ้าไอ้จิ้งจอกสีขาวนะ แล้วพอ ไอ้จิ้งจอกสีขาวแก๊งจิ้งจอกสีขาวมันโดนโจมตีไอ้ตัวที่เหลือมันก็หันมายิงผมคืนด้วย damage ประมาณ 2-3 พันกว่าเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นการต่อสู้ที่แบบค่อนข้างที่จะเดือดนะผมมีโอกาสในการยิงมัน1ครั้งตายแล้วมันก็มีโอกาสในการยิงผม1ครั้งตายเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะมันก็จะวุ่นวายมาก นี่เรากำลังพูดถึงตัวละครเลเวล16ที่กำลังสู้กับ เจ้าเคลเมสเลเวล4ด้วยซ้ำถูกปะ <laughs> อะไรประมาณนี้อันนี้คือความบันเทิงหลังจากนี้และตลอดไป ก็ โอเคเรามาดูฐานกันก่อนนะ ในระบบเกมนี้เนาะ เรา แบบ manual เลยนะ แบบ manual level 1เลยนะ เราจำเป็นที่จะต้องหาแร่ทรัพยากร ณ ตอนนี้เนี่ยผมเจอทรัพยากรอยู่ประมาณ 2 อย่างนะ เดี๋ยวผมจะปิด การทำงานของเหล่า Pal ในฐานของผม ไปให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะงง เดี๋ยวเราจะตาลาย โอเค ในระบบ manual ทั้งหมดเนี่ยณตอนที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องหาทรัพยากร ถ้ายังจำกันได้นะ หาทรัพยากรประมาณ 3 อย่าง 1 ก็คือต้นไม้ ยังจำตอนที่ผมมาตัดต้นไม้ได้ไหม2ก็คือตอนที่ผมต้องมากระเทาะหิน ยังจำตอนที่ผมมากระเทาะหินได้ไหมโป้งเป้งโป้งเป้งแล้วก็เอาหินมา ช่วงต้นเกมมากๆเลยนะ เราจะวนเวียนอยู่กับการหาทรัพยากรอยู่ประมาณ 2 อย่างเนี่ย ตลอด สักพักใหญ่ๆประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยสำหรับการเล่นเกมนะ ก็เราก็จะวนอยู่กับไม้กับหินเนี่ยขุดไปตัดไปขุดไปตัดไป ประเด็นก็คือ แล้วจะให้เราเล่นอย่างนี้ตลอดไปมันก็คงไม่ได้ถูกไหม มันก็เลยมีระบบการใช้แรงงานพอที่เราจับมาได้เข้ามานั่นเองนะ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะถูกปลดล็อกหลังจากที่เราสร้างเจ้านี่เสร็จแล้วเจ้า Pal Box ใช่ไหมพอเราสร้างเจ้า Pal Box เนี่ยเราจะสามารถโยน Pal ของเราเข้าไปในกล่องได้ แล้ว Pal แต่ละตัวก็จะมีความสามารถในการทำหน้าที่ที่ต่างกัน ที่เป็นที่นิยมมากๆก็คือเจ้าแมว ผมใส่แมวเข้าไปก่อน ปุ๊ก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  แมวจะเป็นเหมือน Pal ที่มีมือไม้และสามารถทำงานได้หลายอย่างมากๆเลยนะ มันเป็น Pal ตัวเล็กๆที่แบบมีมือไม้จับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยเจ้าแมวเนี่ย หน้าที่ของมันคือหลักๆ คือการหยิบจับนู่นนี่นั่นนะไม่ว่าจะเป็น เก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวก็ต้องใช้มือไม้ถูกไหมการเก็บเกี่ยวพวกผลเบอร์รี่ หรือว่าเป็นการช่วยผมในการ craft ลูกธนู หรือว่าจะเป็นการ ขุดหิน แมวก็สามารถขุดหินได้ ซึ่งรายละเอียดของความสามารถของ Pal แต่ละตัวในการทำงานบ้านเนี่ยผมขอเรียกว่าเป็นการทำงานบ้านกันแล้วกัน เราจะต้องมาดู ตรงนี้กด F ปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นเลยตรงขวามือว่าทำอะไรได้บ้าง ซึ่งหน้าที่ของ เหล่า Pal เนี่ยมันจะถูกสะท้อนออกมาจากธาตุนะของ Pal นะ Pal แต่ละตัวมันจะมีธาตุอยู่ใช่ไหม ธาตุที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือ neutral ใช่ปะก็คือไร้ธาตุปะถ้าจำไม่ผิดนะหรือถ้าเป็นเพนกวินนะเพนกวิเลต อ่ะใส่เข้ามา ปุ้งเพนกวิเลตก็จะคล้ายๆแมว แต่ว่าเจ้าเพนกวิเลตเนี่ยมันมีธาตุเป็นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเนอะ เพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็น common sense นะไอตัวที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการใช้น้ำ เพื่อใช้ทำงานบ้านถูกปะ หลักๆของการใช้น้ำเนี่ยก็อ่ะมารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอาแรงดันน้ำเนี่ยไปหมุนกังหันเพื่อผลิตวัตถุดิบต่างๆ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือหน้าที่ของ Pal ที่ใช้น้ำนะ แล้วมีอะไรอีก ธาตุน้ำแล้วมีธาตุดิน ธาตุดินก็ผมมีหมูอยู่ตัวหนึ่ง ธาตุดินก็ common sense ก็คือมันจะมีหน้าที่ในการขุดพวกแร่พวกหินพวกอะไรที่มันอยู่แถวๆบ้านเราพอผมปล่อยเจ้าหมูลงไปในงานบ้านเนี่ยมันก็จะวิ่งมาขุด ถูกปะ มีอะไรอีก นอกจากน้ำนอกจาก natural นอกจาก ดินก็มีน้ำแข็ง มีไฟไฟคืออะไรไฟคือการให้ความอบอุ่นหรือว่า มาเผาเตาอะไรอย่างเงี้ยเผาเพื่อหลอมแร่ดิบให้กลายเป็นแร่อิงกอตแท่งแร่อะไรอย่างงี้ มีอะไรอีกนอกจากไฟ ธาตุพืชธาตุพืชทำอะไรล่ะก็มีหน้าที่ในการหว่านเฮ้ยตัวใหญ่ตกใจเอาตัวเล็กๆแล้วกัน เกะกะเหลือเกินตัวนี้นะ เจ้ากูมอสก็เป็นธาตุพืชกับดินใช่ไหม ก็ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการหว่านเมล็ด ธาตุพืชนะธาตุพืชหว่านเมล็ดอันนี้จะเป็นพวกพอในระดับเริ่มต้นที่เราสามารถหาได้ในช่วงต้นเกมเลยนะคือ พอพวกนี้เราสามารถเดินไปตามหาได้ไม่ยาก พอพวกนี้มันหาได้ง่ายมากประมาณนั้นเพราะว่ามันเป็นพอระดับเริ่มต้น เลเวล3เลเวล4เราก็มีกันละเพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะ run งานแรงงานทาสในฐานของเราได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี ความหลากหลายของเราพออยู่เราไม่สามารถที่จะ all in ไปกับแมว เป็นร้อยตัวเพื่อที่จะให้มันมาต่อยหินปอกปอกปอกแล้วก็มา เก็บเกี่ยว ผลผลิตทางการเกษตรได้ถูกป่ะเพราะว่ามันไม่มีตัวรดน้ำมันก็ต้องเอาตัวรดน้ำมาด้วยมันก็ต้องเอาตัว หว่านเมล็ดมาด้วยมันก็ต้องมี ส่วนผสมของพาวหลายๆตัว โอเค ก็ เริ่มต้นผมก็จะมีแมวเยอะๆหน่อยมีเพนกวินอยู่ตัวหนึ่ง2ตัวแล้วก็มีกูมอสอยู่2ตัวเพื่อที่จะผลิตเบอร์รี่นะที่เป็นอาหารเพราะว่าพวกเขาทำงานเนี่ยพวกเขาก็ต้องมากินถูกปะทำงานก็ต้องกินทำงานก็ต้องกินผมก็ให้เขาทำเงี้ยเรื่อยๆจนผมมีเบอร์รี่อยู่ประมาณ 3,000 กว่าอัน <laughs> ไม่รู้ผลิตออกมาทำอะไรนะเยอะแยะนักหนานะก็ประมาณนี้นะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีเบอร์รี่ที่ไร้ขีดจำกัดเนี่ยตัวละครพอของเราก็สามารถการันตีได้แล้วว่าพวกเขาจะไม่อดตาย นอกเหนือจากการ ผลิตเสบียงใช่ไหมผมก็จะให้เขามาขุดหินเราไม่เป็นที่ต้องมาขุดหินด้วยมือใช่ไหมเอามาตัดไม้อีกตัวหนึ่งก็คือการตัดไม้ใช่ไหม ตัวเลยตัดไม้ได้ เอ็กไดรเดีย เจ้า กวาง แต่ว่ากวางเนี่ยมันตัวใหญ่มากนะเพราะงั้นเนี่ย มันมีหลายครั้งที่เจ้ากวางเนี่ยมันชอบมาเดินติดโน่นติดนี่อะไรเงี้ยผมค่อนข้างรำคาญ หลังๆมานี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แล้วผมก็ จะเก็บไว้เฉยๆ <laughs> และใช้ตัวอื่นแทนเพราะว่ายิ่งตัวมันใหญ่เนี่ยมันก็ชอบติดโน่นติดนี่ใช่ไหมผมก็จะเอาเจ้านี่แทนไดโนซอมนะ ไดโนซอมเนี่ยเป็นพอเลเวลประมาณ10กว่านะการจับมันมาเนี่ยโอ้โห เอาจริงๆนะ ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยในการจับไดโนเสาร์หนึ่งตัวเนี่ยมันแบบมัน มันเก่งมากเลยเดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูผมจับมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูว่าโหมดการเล่น damage คูณ5เนี่ยมันลำบากแค่ไหนนะเดี๋ยวจะไปจับมาให้ดูแบบจะเลยแล้วจะให้ เพื่อนๆได้เห็นนรกที่แท้ true <laughs> ของการเล่นแบบนี้นะถ้าไม่ว่างจริงๆก็แบบไปเล่นตามโหมดปกติเถอะผมขอร้องอะ <laughs> มันแบบมันทุกข์ระทมจริงๆอะบ้า ก็พวกไดโนเสาร์เนี่ยรู้สึกว่าการ spawn ของ Pal ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีแหล่งเกิดของเขาอยู่นะเขาจะ spawn เป็นจุดๆนะ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากเจอเนี่ยเราต้องไปตามจุด ที่เขา spawn จริงๆนะ ถ้าไปเดินผิดจุดเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอนะเขาจะมีจุดเดินจุดเส้นทางของเขาอยู่ ตอนที่ผมเห็นบ่อยๆอ่ะไดโนเสาร์จะมาแถวนี้ ที่ผมเคยเห็นนะเขาจะเคยมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้แหละ แล้วก็ ถ้าไม่มีเนี่ยก็น่าจะต้องรอเป็นโอกาสหลังเป็นวันอื่นอะไรอย่างนี้นะ นอกเหนือจากการที่ผมปรับ damage ให้เป็นคูณ5แล้วเนี่ยผมยังปรับอัตราการ spawn ให้เป็นคูณ3ไอการกำหนดอัตราการ spawn ให้เป็นคูณ3เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจำนวนประชากรแบบเฉลี่ยของมันจะคูณ3นะแต่มันแปลว่าการ spawn 1ครั้งอ่ะมันจะเกิดพร้อมกัน3ตัวการเกิดพร้อมกัน3ตัวเนี่ยทำให้ ไอ้ monster พวกนี้มันอยู่กันเป็นกลุ่ม มันจะแบบไม่เดินแบบอินดี้แบบฉันเกิดมา3ตัวแล้วก็ไปหาชีวิตของตัวเองไม่ใช่นะการที่มันเกิดมา3ตัวเนี่ยมันเหมือนมันจะ กรุ๊ปตี้อารมณ์ประมาณนี้มันจะกรุ๊ปตี้3ตัวที่เกิดพร้อมกันตัวใกล้ๆกันมันก็อยู่รวมกันเป็นฝูงอะไรอย่างเงี้ยเหมือน สาเหตุที่ทำไมแมมโมเลสมันถึงยืนคู่กัน3ตัวแบบนี้ถูกปะเพราะว่ามันนับเป็นตี้เดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าผมตี1ตัวเนี่ยมันมากันทั้งตี้ นั่นทำให้หลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้การเล่นของเราเนี่ยมันจะยากพอสมควรเพราะว่า เราไม่ได้เจอแค่ damage คูณ5จาก monster ตัวเดียวเราเจอ damage คูณ5จาก monster 3ตัว ผมเจอบอสทีเดียว3ตัวมันตีทีเดียวเนี่ยตีทีละ 3,000 <laughs> คือแบบมันวุ่นวายมากหลังจากที่ผมปรับอะไรแบบนี้แล้วมันก็ทำให้ จริงอยู่ผมจะเล่นเกมไปได้ช้ามากเพราะว่า ผมจะไปต้องวางแผนเยอะเลยกว่าที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ จะแบบไปเดินอินดี้แล้วก็ทำตัวแบบเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้ไม่ได้เขาตีเราแบบ เป็นเศษฝุ่นเลยอ่ะคือตีทิ้งตีขว้างเลยนะเราต้องแบบวางแผนกันเยอะมากเลย มันจะทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยมันสนุกมากขึ้น ก็ สิ่งที่ควรระวังนะหลังจากที่ตัวละครของเราตายนะไม่ว่าจะเป็นการตายหลังจากการ แพ้จากการดวลระหว่างพออะไรอย่างเงี้ยหรือใดๆก็ตาม แมปมันจะรีทุกครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าเราตายหนึ่งครั้งแล้วเรารีบวิ่งกลับไปจุดที่เราตายเราจะไม่เจอ monster ตัวเดิม โอเค นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสแก้แค้นเราจำเป็นที่จะต้องหาวิธีใหม่อะไรอย่างนี้นะ ก็มาผมน่าจะมาอยู่แถวๆในจุดที่พวกเขา spawn กันแล้วล่ะ มันน่าจะประมาณเวลาแบบตอนกลางวันหน่อยอะไรอย่างนี้นะ โอเคผมเจอละ เขาจะมีเวลาเกิดของเขานะ เจอละ ประมาณเกือบ6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้มั้งถ้าให้ผมดูเวลาในเกมนะ ตอนที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะวนมาถึงประมาณเกือบครึ่งทางอะไรเงี้ย ไดโนเสาร์จะเริ่มที่จะเกิดแล้วก็เริ่มที่จะ ลาดตระเวนแล้วโอเคผมเห็นข้างบนหนึ่งกองใช่ไหม แล้วก็ด้านขวาหนึ่งกองแถวนี้เลยเขาจะเกิดแถวๆนี้เลยนะไม่แน่ใจว่ากลไกการเกิดเนี่ยมันจะมีโอกาสมากมายอะไรมากกว่านี้ถูกปะ ก็ อย่างที่ว่าไปวิธีการสู้กับศัตรูที่มีระดับสูงๆเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้อง ใช้พอลเท่านั้นในการต่อสู้นะ แล้วเห็นปะมันเกิดทีเดียว3ตัวมันเดินกัน3ตัวพร้อมกัน3ตัวนี้อยู่ตีเดียวกันนะถ้าเราตีตัวหนึ่งเนี่ยหันมาทั้ง3ตัวถูกปะ ก็ มีความเสี่ยงสูงมากถ้าผม พยายามที่จะ จับตัวหนึ่งทั้งที่อีก2ตัวยัง active อยู่ถูกปะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะสามารถไอตัวที่เหลือมันจะมากระทืบเราถูกปะเพราะงั้นเนี่ยวิธีการที่ชัวร์ที่สุดก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเหลือตัวเดียว และไอ้หนึ่งตัวนั้นน่ะจะต้องมีเลือดอยู่ประมาณ 10% จากที่เหลือ โอเค เงื่อนไขเยอะมากเลย1คือทำยังไงก็ได้ให้เหลือตัวเดียว2คือ1ตัวเดียวนั้นจะต้องมีเลือดที่น้อยที่สุด ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็พยายามที่จะสู้แหละสู้โดยใช้พวกเมาปาก้านี่แหละในการยิงอย่างเงี้ยยิง air cannon ยิงปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ยิงไปเถอะ <laughs> ยากมากแล้วก็ทำหลายรอบมากเลยเพราะว่ามันไม่ตายนะเพราะว่าพอเลเวลหลังๆเนี่ยมันเริ่มที่จะอึดแล้วแล้วมันก็เริ่มจะสู้ยากสู้ยากสู้ยากขึ้นแล้ว และ สายพืชเนี่ยมันสู้ด้วยยากมากเลย ก็ไปไปมาๆเนี่ยผมต้องหาแผนใหม่ แผนใหม่ของผมก็คือการใช้ Frog Pad Frog Pad เป็นอุปกรณ์การจับ พอลที่มีประสิทธิภาพสูงมาก Frog Pad นะมาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ Frog Pad ฉันเลือกแก ป้าบเข้ามานะฮะคือ Frog Pad เนี่ยมันเป็น พอระดับต่ำๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา research ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถสร้างปลอกคอที่ทำให้ Frog Pad มี skill ติดตัวนะ ก็คือ มันเป็น ulti ในการให้ผู้เล่นเนี่ย หยิบเจ้า Frog Pad ขึ้นมา มา Frog Pad ฉันเลือกแก พอผู้เล่นหยิบ Frog Pad ขึ้นมาแล้วเนี่ยผู้เล่นจะสามารถทำ damage ได้ แล้วก็ใช้ Frog Pad ประหนึ่งเป็นปืนกล แบบนี้ โอเค โอเคมันเริ่มที่จะใกล้ตายแล้วใช่ไหม มาตอนนี้แหละคือ moment แห่ง truth ผมโดนทีเดียวก็ตายนะ โอเคโอเค แล้วก็โยนไป 13% อุ้ยเชี่ยโคตรแรง ต้องหลบดีๆนะถ้าผมโดนอีกทีคือตายนะตอนนี้ เอ้ย นี่แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราพยายามสู้กับศัตรูที่มันแบบ มันเก่งอะไรอย่างงี้นะ คือหนึ่งเราจะ มีโอกาสในการทำ damage แค่แป๊บเดียวเท่านั้นทำให้มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วหนึ่งตัวนั้นจะต้องปางตายอะไรอย่างงี้นะโอเคผมยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ากองนี้มันยังไม่ถูก despawn ไปมันยังไม่หายไปนะ เจ้ากองที่ผมไปสู้กับมันก่อนหน้าเนี่ยก็คือหายไปละมันก็กลับหนีไปหลับพักผ่อนอะไรแล้วถูกปะ ไป เรามาลองกันอีกทีดีกว่า ฮักกี้ ผมลองไปแล้วครั้งหนึ่งถูกป่ะล้มเหลวทีนี้มาลองอีกที โอเค ต้องเร็วนะต้องเร็วถ้าช้านี่ก็คือแบบพลาดเลยทันที จังหวะจะง่ายก็ง่ายเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้มองทันป่ะก็คือผมยิงให้ตาย2ตัวแล้วก็เหลือตัวเดียวที่มีเลือดน้อยเราจะต้องแบบบริหารต้องแบบตาไวต้องแบบอะไรนิดนึงนะเพราะว่า ไอการใช้ปืนไฟนี่มันก็ใช้ยากเหมือนกันใช้ยากพูดเลยใช้ยากประมาณนึงเลย ป่ะ เราได้เจ้าไดโนมาแล้ว1ตัว โอเค ตอนนี้ผมมีไดโนเสาร์2ตัวทำงานแล้วเยี่ยมยอดที่สุด เจ้าตัวนี้จับยากมากเลยเอาจริงถ้าผมไม่รู้ทริคเนี่ยมันแบบ อุ้ย ลองเป็น10ทีอะกว่าจะได้สักตัวนึงอะ เราอุ้มใช่ไหมเราอุ้มเจ้าฟ็อกผากขึ้นมาเนี่ยแล้ว damage ที่เราทำจากการอุ้มมันเนี่ยมันคูณ5มันก็เลยแรงเกิน มนุษย์มนาถูกปะเดี๋ยวเราจะกลับมา สู่สมัยคลาสสิกก็คือเราจะไม่ใช้วิธีแบบนี้นะมันจะขี้โกงกันไปเราจะดวลโดยไม่ต้องอุ้มเราจะดวลแบบดวลด้วยวิธีคลาสสิกเลยคือปล่อยให้เจ้า พวกเนี้ย เจ้าเหล่าพอเนี่ยลุยกับศัตรูของเราแล้วเราก็ยิงสนับสนุนสำหรับตัวที่ผมจะเอาไปลุยด้วยเนี่ยผมจะ เลือกเป็น ผมไม่ค่อยมีตัวเลือกให้เลือกอะไรมากเท่าไหร่อ่ะมีแค่กวางมีแค่ฟ็อกพาร์มีอะไรอีก เอาแมวไปคาทิว่าไปมีแค่เนี้ยผมมีแค่เนี้ย มาละมาละ เขาจะมากันประมาณ6 โมงอะไรอย่างนี้นะ โอเค มา Spawn กันแล้ว spawn กันแล้ว เวลาเดิมนะเวลาประมาณนี้เป๊ะๆเลยสำหรับการเกิดทุกครั้งของเจ้าไดโนนะ เขาน่าจะมีเวลาที่แบบ เป๊ะมากเลยโอเค คำถามก็คือผมจะสู้กับพวกมันยังไงดีถ้าเราไม่ใช้ trick แบบขี้โกงอย่างที่ว่ามาใช่ไหม ก็ต้องสู้ด้วยวิธี manual ถูกปะ โอเค นี่ โอ้โห เฮ้ย โอเค เจ้ากวางของผมระเบิดไปละ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้น่าสนใจ โอเคมันจะเดือดอู้ อันตรายอันตรายอันตราย เปอร์เซ็นต์น่าสนใจมากนะฮะ โอเค ได้ละ มาลองมาดูเราเจออีกกองนะ ไปฟอกผัก ยิงหัวมัน โอ้เต็มเต็มมาแล้วครับผมโดนฟรีแล้ว ฟอกผักอยู่ข้างบน ตีไม่ได้นะ โอเคฟอกผักผมล่วงไปแล้วตอนนี้ผมเหลืออะไรผมเหลือแมวแล้วก็จัดการไดโนเสาร์ไปได้หนึ่งตัวเอาแมวลุยแทนนะฮะ ไอแมวตัวนี้มันก็มีทักษะหมัดมวยที่น่ากลัวเหมือนกันนะทำไปเล่นไป ตอนนี้แมวของผมกำลังเดี่ยวๆกับไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างนะ โอเคแมวของผมมันจัดการไดโนเสาร์ได้ตัวหนึ่ง ผมจะเรียกมันมาใหม่เพื่อ recovery นะ แล้วก็ไปจัดการเลยแกที่ว่า จะเลือกแก โอเคโดนยิงไปแมวไม่ตายนะ โอเคมันยิงกระสุนสู้นะ โอเคแกที่ว่าไม่ไหวแล้วนะผมต้องสู้กับมันด้วยตัวเองละ มาเจ้าหนู มาเน่ ถ้ามันมาใกล้แบบนี้แสดงว่ามันจะโจมตีระยะประชิดกับผมนะ โอเคถ้าหันแบบนี้แสดงว่ามันจะฟาดนะโอเคยิงไม่โดนกระจอกมากนะฮะ ที่น่ากลัวจริงๆก็คือไอ้ท่านี้แหละไอ้ท่าที่มันใส่ Wind Slash ผมเนี่ยมันหลบยากมากนะ ผมต้องเล็งให้ดีโอเคแล้วก็ยิงหัวมันเพื่อ critical นะ ถ้าตัวเดียวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค นี่แหละศึกของเราจะประมาณนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Pal หนึ่งตัวประมาณหนึ่งตัวเลยในการแลก damage กับ ศัตรูของเรานะเพราะว่า ศึกที่เขาปะทะกันเนี่ยมันมีความรุนแรงมากมันจะทำ damage กันเป็นพันๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็คือพอระดับต่ำของเราเนี่ยสามารถที่จะสู้กับพวกพอระดับสูงๆได้ในระดับหนึ่งถ้าเราเลี้ยงเขามาดีนะหรือว่าถ้าเราโชคดีก็ตาม มีปัจจัยหลายอย่างมากเลย ป่ะในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เจ้า ไดโนมา2ตัวน่าจะเพียงพอประมาณนึงแล้วนะ